สวัสดีครับ ขอให้พระคุณสันติสุขและความชื่นชมยินดีจงมีแด่ท่านทั้งหลายครับ วันนี้เราจะมาสามัคคีธรรมสนทนากับท่านทั้งหลาย ในหัวข้อนะฮะ กิตติคุณแห่งความรอด ได้มีชัยชนะ เหนือการสงครามความอดอยากและความตายนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ ก็คือเรา ได้ รับการเปิดเผยและการบันทึกที่มีอยู่ในพระคัมภีร์นะฮะ ในหนังสือเนี่ยวิวรณ์บทที่หกนะครับ ซึ่งในที่นี้นะกล่าวถึงเนี่ยก็คือข้อลับลึกแห่งแผนการบริหารของพระเจ้านะ ก็คือมีพูดถึงนะก็คือ การแกะ ตราสี่ตราแรกในแผนการบริหารของพระเจ้า หลังจากที่พระเยซูคริสต์ของเราเสด็จสู่สวรรค์ คือพระเยซูคริสต์เนี่ยเสด็จมาครั้งที่หนึ่งเมื่อประมาณ สองพัน ปีที่แล้ว แล้วพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์แล้วก็เป็นขึ้นแล้วก็เสด็จสู่สวรรค์ ก็เริ่มต้นมีการแกะตราที่หนึ่งถึงสี่นะฮะ เมื่อตราเหล่านั้นเนี่ยแกะออกนะครับ มีอะไรที่ให้เรามองเห็นนะฮะ สี่ตรานี้นะมองเห็นถึงม้าสี่ตัวครับ พี่น้องทั้งหลายนะ ม้าสี่ตัวนี้เนี่ยก็คือม้าตัวที่หนึ่งก็คือม้า สีขาวตัวที่สองม้าสีแดงตัวที่สามม้าสีดำตัวที่สี่ ม้าสีเขียวซีดนะครับ สี่ตัวนี้เนี่ยคืออะไรฮะกำลังวิ่งแข่งกันอยู่นะขับเคี่ยวกันอยู่ ครับตามพระคัมภีร์นะฮะ ม้าตัวที่หนึ่งนะครับ ในวิวรณ์บทที่หกข้อหนึ่งบอกว่าเมื่อ พระเมธโปดกก็คือก็คือพระคริสต์ของเราเนี่ยทรงแกะตราที่หนึ่งออกนะฮะ พี่น้องสามารถดู powerpoint ตามไปนะครับ ข้อสองบอกว่าข้าพเจ้ามองไปดูเถิด มีม้าสีขาวตัวหนึ่งและผู้ที่นั่งบนหลังม้านั้นถือคันธนู และมีมงกุฎประทานให้แก่ท่านและท่านก็ออกไป มีชัยชนะแล้วและมีชัยชนะอีก ม้าตัวนี้เป็นม้าสีขาวนะเป็นม้าที่บริสุทธิ์ ม้าตัวนี้นะครับมีถือแต่คันธนูนะ ไม่มีลูกธนู แล้วก็สวมมงกุฎแล้วก็ชนะแล้วชนะอีก ม้าตัวนี้เนี่ยคืออะไรครับ สิ่งที่ขาวสะอาดบริสุทธิ์ก็คือกิตติคุณของพระเจ้า กิตติคุณแห่งความรอดเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาวสะอาดบริสุทธิ์ กิตติคุณนี้นะก็คือ จะต้องได้รับชัยชนะได้รับมงกุฎนะครับ รายละเอียดเนี่ยประเดี๋ยวเราจะพูดต่อฮะตอนท้ายนะฮะเราพูดม้าสี่ตัวก่อนนะครับ แล้วก็ม้าตัวที่สองนะเมื่อได้แกะตราที่สองออกนะครับ ก็คือมีม้าสีแดงตัวหนึ่งนะครับ ได้วิ่งออกไปนะฮะและทรงโปรดให้ผู้ที่นั่งบนหลังม้านั้นนะครับมีอำนาจที่จะพรากสันติสุขไปจากแผ่นดินโลกเพื่อให้คนทั้งปวงรบราฆ่าฟันกันและมีพระแสนดาบใหญ่เล่มหนึ่งประทานให้แก่ท่าน ผู้ที่นั่งบนหลังม้านี่คืออะไรฮะ ตะกี้เนี่ย ม้าขาวเนี่ยผู้ที่นั่งบนหลังม้านะเนี่ยไม่ใช่เป็นตัวคนจริงๆนะเป็นแบบเล็งนะ ถึงกิตติคุณแห่งความรอด แต่ม้าสีแดงนี่ผู้ที่นั่งบนหลังม้าเนี่ยก็คือถือพระแสนดาบ แล้วก็สามารถพลาดสันติสุขไปจากโลกคือการสงครามนั่นเองนะ ม้าสีแดงนี่เป็นแบบเล็งถึงการสงครามนะหลังเลือดนะนำคนไปตายมากมายเลยฮะ พี่น้องทั้งหลายนะ การสงคราม นำมาซึ่งภัยพิบัตินำมาซึ่งความตาย อย่างเช่นเนี่ยระยะใกล้เนี่ยสงครามที่ ยูเครนเนี่ยรัสเซียกับยูเครนเนี่ยเราก็มองเห็น คนตายกันมากมายแล้วก็เศรษฐกิจโลกทั้งโลกเลยฮะ ปั่นป่วนไปหมดนะ การสงครามเนี่ยที่เคยมีคน ตายเยอะที่สุดก็คือสงครามโลกครั้งที่สองนะ ในสงครามครั้งนั้นนะครับ สถิติเนี่ยเขาบอกมีคนเสียชีวิตไปประมาณเจ็ดสิบล้านคนนะฮะ มันไม่ใช่นิดหน่อยนะครับพี่น้อง โอ้พระเยซูเจ้า แล้วก็เรามาดู ม้าตัวที่สามนะเมื่อแกะ ตราที่สามออกนะฮะข้าพเจ้าได้ยินสิ่งมีชีวิต ตนหนึ่งร้องว่าเชิญมาข้าพเจ้ามองไปดูเธอมีม้าสีดำตัวหนึ่งนะครับ ผู้ที่นั่งบนหลังม้านั้นมือถือตราชูฮะ ดูให้ดีนะเขาถือตราชูอยู่นะครับรูปภาพเนี่ย ตราชูนี่คืออะไรฮะ เขาบอกว่าข้าวสาลีทนาน หนึ่งนะราคาหนึ่งเดนาริอันข้าวบาเล่นะสามทนานราคาหนึ่งเดนาริอันนะฮะ และจงอย่าให้น้ำมันและเหล้าองุ่นถูกทำลายเสียครับ คือพูดถึงความอดอยากนะตาชูหน้าเอามาชั่งอาหาร ใช่ไหมฮะเกิดความอดอยากขึ้นมา สงครามมีที่ไหนนะการอดอยากก็เกิดขึ้นที่นั่นเพราะฉะนั้นม้าสีดำตรงนี้เล็งถึงความอดอยาก ทั่วทั้งแผ่นดินโลกมีความอดอยากเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าสงครามแล้วเนี่ย ก็ทำให้ สินค้าต่างๆอาหารต่างๆ แพงขึ้นนะฮะ เมื่อแพงขึ้นหลายคนซื้อไม่ไหว แล้วก็บางทีสงครามก็ทำลายแหล่งที่มาของอาหารต่างๆนะครับ ก็ทำให้เกิดความอดอยาก ทุกวันนี้นะฮะ ความอดอยากเนี่ยมันเกิดขึ้นมาในโลกสถิติเนี่ยปีที่แล้วเดือนกรกฎาคมเขาบอกว่า คนอดอยากเนี่ยตายเนี่ย หนึ่งนาทีเนี่ยประมาณสิบเอ็ดคน ทั่วโลกนะฮะ เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเนี่ยความอดอยากนี่ก็เป็นเรื่องที่ร้ายแรงนะครับ แล้วก็ม้าตัวที่สี่นะฮะ เมื่อแกะตราที่สี่นะฮะ ก็มองเห็นนะมีม้าสีเขียวซีดนะฮะตัวหนึ่งนะครับ ผู้ที่นั่งบนหลังม้านะมีชื่อว่าความตายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือความตายนั่นเอง แดนมรณาก็ติดตามผู้นั้นไปนะฮะ โอ้พระเยซูเจ้า แล้วก็ทำให้เกิดนะข้างล่างบอกว่า มีการเข่นฆ่า ด้วยคมดาบและการกันดารอาหารและโรคระบาด มากมายเกิดขึ้นทำให้เกิดความตาย พี่น้องทั้งหลายนะโรคระบาดเนี่ยก็นำมาซึ่งความตาย ที่ร้ายแรงมากอย่างเช่นโควิด สิบเก้า เนี่ยที่ผ่านมา สถิติเนี่ยคนตายเนี่ยเขาบอกประมาณ หกจุดสองเจ็ด ล้านนะครับที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็ที่ติดโควิดไปแล้วประมาณห้าร้อยสิบหกล้านนะทั่วโลก แล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ยในศตวรรษที่ยี่สิบนะ ประมาณหนึ่งศตวรรษนั้นนะมีไข้ชนิดหนึ่งว่าไข้ทรพิษเนี่ย มีคนตายไปถึงสามร้อยล้านนะไม่ใช่นิดหน่อย หนักหนาสาหัสเลยครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยความตายยังเกิดจากภัยพิบัติ ต่างๆมากมายนะ ภัยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยม้าสีแดงม้าสีดำม้าสีเขียวซีกเนี่ย ความเป็นมาของมันเนี่ยเป็นมาอย่างไรฮะ ความเป็นมาของมันเนี่ยก็คือ เบื้องหลังของมันเนี่ย มาจากใครรู้ไหมฮะมาจากมารซาตาน ไม่มีมนุษย์คนไหนอยากทำสงคราม ไม่มีใครอยากจะให้ทำให้ผู้อื่นอดตายนะฮะ ใช่ไหมฮะหรือนำความตายมาให้ผู้อื่นแต่ว่ามารเนี่ย พระคัมภีร์นะบอกชัดเจนนะในโยฮันบทที่แปดข้อสี่สิบสี่บอกว่ามารเนี่ยมันเป็นผู้ฆ่าคนตั้งแต่เดิม มันไม่ได้ตั้งอยู่ในหลักความจริงเลยครับ เพราะหลักความจริงไม่ได้อยู่ในมัน เมื่อมันพูดเนี่ยมันก็พูดแต่มุสานะ ซาตานเนี่ยมันเป็นพ่อของการมุสา มันมุสา ต่ออาดามเอวาเนี่ยต่อเอวาเนี่ยซึ่งเป็นมนุษย์คู่แรกในจักรวาลนะฮะ แล้วก็หลอกให้กินต้นไม้แห่งความรู้ดีและชั่วซึ่งพระเจ้าห้ามไว้ว่ากินเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้น มันก็หลอกให้กินนะฮะ เพราะไอ้ต้นไม้ต้นนั้นเนี่ย มันก็คือเล็งถึงตัวของมารเองนะมารเนี่ยข้างในมันมีแต่รู้ดีชั่วอยู่ข้างในฮะ มันสนใจแต่ดีชั่วแต่ไม่มีชีวิตนะ กินเข้าไปก็ตาย เพราะฉะนั้นความตายนี่มาจากมาร มารมันเป็นผู้ฆ่าคนตั้งแต่ดั้งเดิมเลยฮะ มารนี่น่ากลัวฮะ มันฆ่าชีวิตมันฆ่าคน แล้วก็พระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งโยฮันบทที่สิบข้อสิบบอกว่าขโมยนั้นย่อมไม่มานอกจากจะลักขโมยแล้วก็ฆ่าและทำลายเสีย มารเนี่ยมันก็คือขโมยนะฮะ มนุษย์เนี่ยพระเจ้าทรงสร้างเนี่ยเป็นสมบัติของพระเจ้านะมันขโมยมนุษย์ไปนะ ด้วยการให้กินต้นไม้แห่งความรู้ดีและชั่วหลอกไปฮะ แล้วมันก็เอามนุษย์ไปฆ่าแล้วก็ทำลายเสียครับ นี่คือ ความชั่วร้ายของมารนะครับ ไม่เหมือนกับพระเยซูนะพระเยซูว่าเรามา เพื่อให้ ได้รับชีวิตและได้รับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ พระองค์ก็คือต้นไม้แห่งชีวิตพระองค์จะประทานชีวิตให้เราและกระทั่งให้เรามีชีวิตนิรันดร์นะฮะนี่ก็คือพระเยซูพระเจ้าของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมารเนี่ยมันเป็นต้นกำเนิดของความบาปและต้นกำเนิดของความตายเลยฮะ ที่ไหนมีบาปมากนะฮะก็จะนำมาซึ่งความหายนะ สงครามเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ไงเบื้องหลังก็คือมารนะครับ ทำให้มนุษย์เนี่ยมีความบาปมีแล้วก็เข่นฆ่ากันด้วยผลประโยชน์หรือความไม่สามารถปองดองเข้ากันไม่ได้ ด้วย แนวคิดบางอย่างปรัชญาบางอย่างหรือว่าหลักเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถเข้ากันนะแล้วก็เกิดการฆ่าเข่นฆ่ากันเนี่ย ไม่มีใครอยากฆ่าใครฮะแต่เบื้องหลังก็คือมารเนี่ยเพราะเหตุบาปแล้วก็นำมาซึ่งความตายนะฮะ แล้วก็เกิดการกันดารอาหาร แล้วสุดท้ายก็นำมาซึ่งความตาย ผลลัพธ์ก็คือตายความตายมาจากมารไม่ได้มาจากพระเจ้าพระเจ้าประทานชีวิตให้ เพราะฉะนั้นมาสามตัวหลังเนี่ย มันเป็นผลมาจากซาตานทั้งนั้นเลยครับ เบื้องหลังของมันก็คือซาตาน มันไม่ได้ให้อะไรดีกับเราเลยฮะ มันนำความตายมาให้เราเกิดการสงครามกันดารอาหารและสุดท้ายก็คือตายพินาศ แต่ม้าตัวที่หนึ่งนะ ที่ข้าพเจ้าพูดไปแล้วเนี่ยก็คือกิตติคุณแห่งความรอด เป็นความรอดของเรานะม้าตัวที่หนึ่ง พระเยซูบอกชัดเจนนะว่าเรามาเพื่อ ให้ท่านทั้งหลายได้รับชีวิตและได้ชีวิตนั้นครบบริบูรณ์นะครับ โอ้พระเยซูเจ้า กิตติคุณเนี่ยจริงๆก็คือตัวของ พระเยซูพระเยซูก็คือกิตติคุณ นำมาซึ่งความรอดให้กับมวลมนุษยชาติ ถ้าเราต้อนรับกิตติคุณนี้นะเรามีพระเยซูนะ เราทั้งหลายก็จะหลุดพ้นจากความตายมีชีวิตนิรันดร์เหมือนกับโยฮันบทที่สามข้อสิบหก บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์โลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ก็คือพระเยซูเพื่อทุกคนที่เชื่อเข้าสู่พระบุตรนั้นไม่พินาศมีชีวิตนิรันดร์ การสงครามการอดอยากความตายนำไปสู่ความพินาศแต่พระเยซูนำไปสู่ชีวิตนิรันดร์เราต้องเชื่อเข้าสู่พระองค์ เอเมนครับ พระองค์ให้ความรอดแก่เราไม่ตกนรก ไม่พินาศมีชีวิตนิรันดร์นะครับ โดยการที่พระองค์ทำยังไงฮะ ตรงนี้บอกว่าเนี่ยม้าสีขาว ม้าสีขาวนี้เบื้องหลังเนี่ย สะอาดบริสุทธิ์เป็นที่รับรองนะ ไม่เหมือนมารนะเบื้องหลังชั่วร้าย แต่พระเยซูขาวสะอาดบริสุทธิ์ พระองค์รักมนุษย์โลก พระองค์ไม่มีสิ่งเจือปนใดๆไม่มีข้อแอบแฝงใดๆฮะรักมนุษย์โลกรักมนุษย์จนถึงที่สุดนะ ม้าตัวนี้เนี่ยผู้ที่ขี่บนหลังม้านะถือคันธนูเฉยๆฮะไม่มีลูกธนู ความหมายคืออะไรครับ แล้วสู้ยังไงไม่มีลูกธนูเพราะว่าธนูนั้นยิงออกไปแล้วครับพี่น้อง ธนูนั้นยิงออกไปแล้ว เหมือนกับพระคัมภีร์ข้อหนึ่งในบทเพลงสรรเสริญบทที่สี่สิบห้าข้อห้าบอกว่าลูกธนูคมกริบ ของพระองค์นะ ได้ ยิงออกไปแล้วก็เสียบหัวใจของศัตรูของกษัตริย์ ชนชาติทั้งหลายล้มลงอยู่ใต้พระองค์นะครับ พี่น้องทั้งหลายนะฮะข้อพระคัมภีร์เราสามารถเทียบเคียงให้เห็นว่าธนูนี้ยิงออกไปแล้วฮะ ยิงไปโดนหัวใจของศัตรูตัวร้ายกาจก็คือมารนะครับ ฮาเลลูยาครับขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยาคือสรรเสริญพระเจ้านะฮะเราต้องสรรเสริญพระเจ้าเราต้องขอบพระคุณพระเจ้าที่พระคริสต์ได้ชัยชนะแล้วตอนนี้ไม่ต้องมีลูกธนูมีแต่ถือแต่คันธนูเพราะว่าลูกธนูยิงออกไปแล้ว เสียบเข้าหัวใจของศัตรูเลยครับ เพราะพระคัมภีร์เนี่ยพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าแล้วฮะตั้งแต่อาดามเอวาตกต่ำเยเนซิสบทที่สามข้อสิบห้าก็บอกไว้ชัดเจนบอกว่า เชื้อสายของหญิงนั้นจะทำให้หัวงูฟกช้ำ งูเนี่ยทำให้ เชื้อสายของหญิงนั้นขาเนี่ยฟกช้ำ พระเยซูตึงกางเขนนะขาของพระองค์ก็ถูกตึง มือขาเนี่ยก็ฟกช้ำนะ แต่การตึงกางเขนของพระเยซูนี่คือกิตติคุณที่ยิ่งใหญ่นี่คือการช่วยรอดที่ยิ่งใหญ่นี่คือความรักของพระเจ้า ที่มาตายแทนคนบาปพระองค์ไม่มีความผิดพระองค์ไม่มีความบาปใดๆ เขาผ่านการสอบสวนทั้งนักศาสนานักการเมืองคนมากมายมาสอบสวนแล้วไม่พบความผิดประการใด แต่เขาเหล่านั้นบอกว่าตึงเขาที่กางเขนประชาทัณฑ์พระองค์ เพื่อสำเร็จ น้ำพระทัยของพระเจ้าคือพระคริสต์ได้มาตายแทนคนบาป หลั่งพระโลหิตออกมา ชำระล้างบาปของเรา เพื่อให้เราสามารถได้รับความรอดพ้นจากความพินาศ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพระเยซูตึงบนกางเขนนะคล้ายกับพระองค์ตายแต่พระองค์ไม่ตายฮะเพราะพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าในพระองค์มีชีวิตนิรันดร์พระองค์แค่ผ่านความตายเพื่อสำเร็จการไถ่ แต่ว่าที่ถูกตึงตายไปเลยก็คือเหมือนกับลูกธนูยิงออกไปเนี่ยก็คือหัวงูฟกช้ำแล้ว งูเนี่ยก็คือมาร ก็คือซาตานหัวงูฟกช้ำแล้วตามเยเนซิสบทที่สามข้อสิบห้าที่พยากรณ์ไว้เมื่อ หกพัน ปีที่แล้วฮะ โอ้พระเยซูนะ ซาตานเนี่ยถูกจัดการไปแล้วถูกสยบไปแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายนะครับ ในยุคสุดปลายนี้นะฮะ ม้าขาวตัวนี้นะได้วิ่งแข่งนะพี่น้องดู powerpoint นะได้วิ่งแข่งนะสี่ตัววิ่งแข่งนะ ผู้ที่เข้าสู่ หลักชัยก็คือม้าขาวเพราะว่าได้มงกุฎ ผู้ที่ขี่บนหลังม้านี้สวมมงกุฎนะครับ ก็คือชัยชนะออกไปแล้วชนะแล้วชนะอีกนะ เอเมนพระคริสต์ของเราคือพระเจ้า พระองค์ชนะแล้วชนะอีกซาตานพ่ายแพ้แล้วพ่ายแพ้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยชัยชนะของพระองค์ไม่เพียงแต่ชัยชนะต่อมาร แล้วก็ก็คือทั้งการสงครามการอดอยากและความตายพระองค์ได้ชัยชนะแล้ว เหล็กในแห่งความตายเนี่ยพระองค์ได้ทำลายไปแล้วพระองค์นำชีวิตนิรันดร์มาให้แก่เราเพราะฉะนั้นทุกคนที่เชื่อเข้าสู่พระเยซูจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ แล้วก็ในพระคัมภีร์ข้อหนึ่งนะก็คือโกโลไซบทที่หนึ่งข้อสิบสามบอกว่าและทรงช่วยเราทั้งหลายให้พ้นจากอำนาจแห่งความมืด และยังทรงย้ายเราเข้าสู่อาณาจักรแห่งพระบุตรที่รักของพระองค์ หลังยุคนี้สิ้นสุดไปแล้วฮะเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาเนี่ยพระองค์ก็จะมาก่อตั้งอาณาจักรพันปีนะบนแผ่นดินโลกนี้นะครับ ก็ดูจาก powerpoint นะม้าขาวเนี่ยเข้าสู่เส้นชัยนะ เอเมนก็จะนำอาณาจักรพันปีสิ้นสุดยุคนี้ยุคนี้จะต้องสิ้นสุดลงฮะโลกแห่งความชั่วร้ายโลกที่มืดมนที่เสื่อมเสียเนี่ยจะต้องถูกสิ้นสุดอย่างแน่นอนนะ แล้วพระองค์จะมาตั้งอาณาจักรใหม่บนแผ่นดินโลกนะครับ วิวรณ์บทที่สิบเอ็ดข้อสิบห้าบอกว่าทูตสวรรค์องค์ที่เจ็ดเป่าแตรขึ้นนะ มีหลายเสียงดังกึกก้องขึ้นในสวรรค์กล่าวว่าอาณาจักรแห่งโลกนี้ได้กลายเป็นอาณาจักร ขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเราและของพระคริสต์ของพระองค์พระองค์จะทรงเป็นกษัตริย์ครอบครองอยู่สืบสืบไปเป็นนิจนะครับ เวลานั้นพระคริสต์จะเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์เจ้านายเหนือเจ้านายนะครับ อาเมนครับ แล้ววิวรณ์บทที่ยี่สิบข้อสี่เขาเหล่านั้นก็คือผู้ที่เชื่อพระองค์ผู้ที่ติดตามพระองค์เขาเป็นผู้มีชัยชนะ ร่วมมีชีวิตเป็นอยู่และได้ร่วมเป็นกษัตริย์ด้วยกันกับพระคริสต์เป็นเวลา หนึ่งพัน ปีอาณาจักร หนึ่งพัน ปีครับ จะเกิดขึ้นมาบนโลกนี้นะฮะหลังจากยุคของ โลกทุกวันนี้นะฮะ จะเข้าสู่ยุคของอาณาจักรพันปีนะฮะ แล้วหลังจากยุคอาณาจักรพันปีนะก็เข้าสู่ยุคนิรันดร์กาลนะครับก็คือกรุงเยรูซาเล็มใหม่ กรุงเยรูซาเล็มใหม่ก็คือเจ้าสาวของพระคริสต์พระคริสต์เป็นเจ้าบ่าวผู้เชื่อทั้งหมดของพระองค์กลายเป็นเจ้าสาวนะครองคู่แล้วก็รับสุขสืบสืบไปเป็นนิจนะครับวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งข้อสองบอกข้าพเจ้ายังได้เห็นฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่เพราะฟ้าสวรรค์แรกและแผ่นดินโลกแรกนั้นล่วงไปแล้วทะเลก็ไม่มีอีกต่อไปข้าพเจ้าได้เห็นเมืองบริสุทธิ์คือกรุงเยรูซาเล็มใหม่ซึ่งลงมาจากสวรรค์โดยมาจากพระเจ้าถูกเตรียมไว้พร้อมแล้วดุจเจ้าสาวได้ตกแต่งตัวไว้พร้อมสำหรับสามี กลายเป็นเจ้าสาวนะครับของพระองค์ครับ นี่ก็คือกรุงเยรูซาเล็มใหม่ ม้าขาวนี่แหละฮะจะนำเราไปถึงอาณาจักรพันปีและจะนำเราไปถึงกรุงเยรูซาเล็มใหม่ ถ้าเรายังอยู่กับม้าสีแดงสีดำสีเขียวซีดจะนำเราไปสู่ความพินาศ โอ้พระเยซูเพราะฉะนั้นเราจำต้องเชื่อพระเยซู เพราะฉะนั้นนะในมาระโกนะ บทที่สิบหกข้อสิบบอกว่าผู้ใดได้เชื่อและรับบัพติศมาผู้นั้นก็รอด เราจะได้รับความรอดต้องเชื่อแล้วรับบัพติศมา เราต้องเชื่อกิตติคุณกิตติคุณนี้เป็นกิตติคุณแห่งความรอดที่ได้เป่าประกาศไปทั่วโลกนำสันติสุขไปให้แก่คนมากมายนำการช่วยให้รอดมาให้แก่เราเราต้องเชื่อกิตติคุณนี้ครับ เอเมนเชื่อยังไงฮะ ง่ายๆมากนะเชื่อในใจปากของเราต้องยอมรับด้วยการร้องว่าโอ้องค์พระเยซูเจ้า ในโรมบทที่สิบข้อสิบสามเนี่ยร้องออกพระนามของพระองค์ก็คือพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระนามที่ยิ่งใหญ่นามหนึ่งเดียวที่ช่วยเราให้รอดได้เพียงแต่ร้องว่าโอ้องค์พระเยซูเจ้าจากส่วนลึกนะ เราก็ได้รับความรอดแล้วครับแล้วจากนั้นต้องรับบัพติศมานะเป็นการรับรองเป็นการยืนยันทางภายนอกอีกชั้นหนึ่งนะครับ การรับบัพติศมาก็คือต้องจุ่มน้ำนะก็คือต้อง ร่วมตายร่วมฝังและร่วมเป็นขึ้นกับพระเยซูเดี๋ยวจะมี powerpoint นะเกี่ยวกับบัพติศมาให้ท่านชมนะเพื่อท่านจะได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรเราขอให้เราได้มองเห็นถึงกิตติคุณแห่งความรอดที่ยิ่งใหญ่นะต้อนรับกิตติคุณนี้ด้วยการร้องเรียกพระนามต้อนรับพระเยซูเป็นความรอดของท่านนะครับ ขอให้ท่านมีสันติสุขและความชื่นชมยินดีขอให้เป็นผู้ที่ได้รับพระพรพระคุณมากมายนี้นะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับอาเมนครับ
พี่น้องบัณฑิตครับก่อนที่จะรับบัพติศมาเชิญพี่น้องบัณฑิตอธิษฐานตามผมทีละประโยคก่อนนะครับ
ได้ครับ
โอ้พระเยซู
โอ้พระเยซ
ข้าพเจ้าเป็นคนบาป
ู ข้าพเจ้าเป็นคนบาป
ข้าพเจ้าต้องการพระองค์
ข้าพเจ้าต้องการพระองค์
ขอพระองค์เข้าสู่วิญญาณของข้าพเจ้า
ขอพระองค์เข้าสู่วิญญาณของข้าพเจ้า
ขจัดความบาปของข้าพเจ้า
ขจัดความบาปของข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้าได้รับชีวิตของพระองค์
ให้ข้าพเจ้าได้รับชีวิตของพระองค์
บัดนี้ข้าพเจ้ายินดีรับบัพติศมา
วันนี้ข้าพเจ้ายินดีรับบัพติศมา
ร่วมตาย
ร่วมตาย
ร่วมฝัง
ร่วมฝัง
และร่วมเป็นขึ้นกับพระเยซู
และร่วมเป็นขึ้นกับพระเยซ
ขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองรักษาข้าพเจ้า
ู ขอพระองค์ทรงปกป้องรักษาข้าพเจ้า
ให้อยู่ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรสืบไป
ให้อยู่ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรสืบไป
อาเมน
อาเมน
พี่น้องบัณฑิตครับเราขอถ่ายรูปพี่น้องบัณฑิตเก็บไว้ในประวัติของคริสตจักรสำหรับผู้เชื่อใหม่ทุกคนนะครับ
ครับผมได้ครับ
ขอเชิญพี่น้องบัณฑิตนะครับร้องออกพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยกันกับผมสักสองถึงสามครั้งนะครับ
ครับผม
โอ้
โอ้
องค์พระเยซูเจ้า
องค์พระเยซูเจ้า
โอ้
โอ้
องค์พระเยซูเจ้า
องค์พระเยซูเจ้า
อาเมน
แม่
เชิญพี่น้องบัณฑิตนั่งลงนะครับแล้วก็หันหน้าไป ขยับมาข้างหน้า ก็เดี๋ยวผมจะอธิษฐานนะครับแล้วก็หลังจากผมอธิษฐานเสร็จพี่น้องบัณฑิตก็ จุ่มตัวลงไปด้านหลังให้มิดเลยนะครับแล้วก็ขึ้นมาคริสตจักรของพระเจ้าในกรุงเทพในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้ารับบัพติศมาให้พี่น้องบัณฑิตสิมาลักษ์เข้าสู่ในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอเชิญพี่น้องบัณฑิตร่วมป่าวประกาศกับผมนะครับ ข้าพเจ้าได้รับความรอดแล้ว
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 ข้าพเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว
ข้าพเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
อาเมน
อาเมน
มีใช่ใครอีกแต่พระคริสต์ได้ทรงเป็นอยู่ในข้า มีใช่ใครอีกมีใช่ใครอีกแต่พระคริสต์ได้ทรงเป็นอยู่ในข้า
ฮาเลลูยาโอ้พระเยซูเจ้าขอบพระคุณพระองค์
ฮาเลลูยา อาเมน
ขอทั้งหลายมีความชื่นชมยินดี
อาเมน
พี่น้องบัณฑิตได้รับบัพติศมา
อาเมน
โอ้ร่วมตายร่วมฝังและร่วมเป็นขึ้นใหม่กับพระเยซู
อาเมน
โอ้ได้เป็นคนใหม่แล้ว
อาเมน
โอ้ได้เป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว
อาเม
โอ้มีส่วนในอาณาจักรของพระองค์
น อาเม
ขอพระองค์ทรงได้ตัวของพี่น้อง
น อาเมน
เข้าสู่การดำเนินชีวิตคริสตจักร
อาเม
สืบสืบไป
น อาเมน
ขอบคุณองค์พระเยซูเจ้า
อาเมน